นี่คือคำสั่งสุดท้าย ถ้าวันนั้นของเธอมาถึง แล้วคนที่จะตัดสินใจชะตาชีวิตของเธอ เธอยกให้กับลูกชายสุดที่รักของเธอเป็นผู้ตัดสินใจ ว่าเธอจะอยู่หรือเธอจะไป เดี๋ยวมาดูความต่างระหว่างมะยมแดงแล้วก็เชอรี่ไทยค่ะ ตัวนี้ไอ้มะยมแดง ตัวนี้เชอรี่ มะยมก็จะมีเนื้อเป็นกลีบๆเหมือนกับมะยม แต่เชอรี่นี่ก็คือผิวพรรณเขาจะเรียบแบบนี้ค่ะ แล้วมีรสชาติต่างกันอย่างไร เดี๋ยวรุตาจะชิม มะยมแดงก่อนนะคะ อืม เขาจะมีกลิ่นอโรมา มีขมนิดๆ หวานหน่อยๆ ถ้ารสชาติแบบนี้ถือว่าเป็นยาเลยค่ะ นี่คือเมล็ดของเขา ส่วนนี้เชอรี่ไทย อืม เปรี้ยว หนำ หวานนิดหน่อย นี่คือความ อุ๊ย ร่วงเลย นี่คือความต่างของเมล็ดของเขา มะยมแดงจะเป็นเม็ด แต่เชอรี่เขาจะเป็นเม็ดแบบเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังร้อนก็ทำให้เจอรี่มีผลที่แบบสุก แล้วก็รวมถึงมะยมแดงด้วยนะคะ ก็แม่ย่าเธอไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชรา นั่นคือสิ่งที่เธอไม่เคยปรารถนา แล้วสิ่งที่เธอได้สั่งก่อนที่เธอจะสิ้นใจ คือฝรั่งแล้วนะคะ เวลาเกิดอะไรเกิดขึ้น เขาจะทำพินัยกรรม พินัยกรรมในเรื่องของการตัดสินใจชะตาชีวิตของเธอ แล้วก็นี่คือคำสั่งสุดท้าย ถ้าวันนั้นของเธอมาถึง แล้วคนที่จะตัดสินใจชะตาชีวิตของเธอ เธอยกให้กับลูกชายสุดที่รักของเธอเป็นผู้ตัดสินใจ ว่าเธอจะอยู่หรือเธอจะไป แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ ที่เธอไม่ปรารถนาเกิดขึ้น ฉะนั้นเธอได้บ่ง ก็เรียกว่าบ่งบอกแล้วก็บอกไว้แล้วว่า ถ้าเป็นแบบนี้อย่าทำกับฉัน นี่เป็นคำสั่งที่เธอสั่งเอาไว้ก่อนที่เธอจะตาย นั่นก็คือในกรณีที่เธอ เกิดอะไรเกิดขึ้นต้องผ่าตัดสมอง ต้องใส่ท่อหายใจ ต้องให้อาหารทางทางสายยาง ต้องเจาะนั่นเจาะนี่ต้องเจาะคอต้องอะไรพวกนี้ เธอบอกว่า ห้ามเด็ดขาด ขอให้เธอตายไปแบบ ไม่ทรมาน พอได้ยินคำแบบนี้ในความรู้สึกของของลูก ซึ่งเป็นคำสั่งของแม่ย่าก่อนวันที่เธอจะจากโลกนี้ไป มันเป็นข้อ เขาเรียกว่าข้อขัดแย้งกันระหว่างความรักที่ที่อยากให้แม่อยู่ กับความรักที่อยากให้แม่หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน บางครั้งมันมันมันแยกแยะกันค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาความรักที่ เรามีต่อแม่แล้วก็ไม่อยากให้แม่ย่าทุกข์ทรมาน นั่นก็คือปล่อยเธอไปตาม เอ่อตามวิถีตามวาระที่มันจะเป็นไป แต่ถ้าเรายังคิดว่าเราอยากมีแม่อยู่นะ เราอยากเห็นแม่อยู่ เราอยากได้อยู่กับแม่ เราอยากทดแทนพระคุณแม่ โดยการยื้อชีวิตแม่ โดยการใส่ท่อเจาะนั่นเจาะนี่ให้อาหารทางสายยางหรืออะไรประมาณนั้น มันเป็นความสุขของลูกที่ได้ดูแล แม่ในบั้นปลายสุดท้าย แต่มันกลับตรงกันข้าม มันจะเป็นความทุกข์ให้กับแม่ แล้วพอการเวลาผ่านไป ความรักที่เรามีต่อแม่ มันจะกลายมาเป็นความเศร้าเสียใจ เพราะว่า เราเห็นแม่เราอยู่ในสภาพแบบนั้น มันเหมือนกับ คือมัน มัน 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 ไม่ เขาเรียกว่า มันไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้น แต่กลับทำให้ ต่างคนต่างเกิด เกิดความทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ของแม่ย่านั่นก็คือทุกข์เรื่องของการที่ทนตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นแต่ไม่ได้เป็นไป ทุกข์ของลูกที่ต้องดูแลแม่ ซึ่งนานๆไปมันจะกลายมาเป็น ก็เรียกว่าความรัก เอ้ย ความภาระเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องตัดสินใจ แล้วคนที่จะตัดสินใจนั่นก็คือเจ้าของชีวิตนั่นก็คือแม่ย่า แล้วในขณะที่เธอไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองในการตัดสินใจได้ ฉะนั้นเธอก็ต้องมีผู้ที่ตัดสินใจให้กับเธอนั่นก็คือเธอก็มอบ เอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรว่าให้ลูกชายเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของเธอ ก็บางครั้งเราฟังแล้วมันก็ มันก็เป็นเรื่องเศร้านะ แต่ความจริงมันก็คือความจริง เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย แต่เราไม่อยากเกิดแก่เจ็บแล้วก็ทรมานแล้วก็ตาย เราไม่อยากให้มี คำแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ในวัฏจักรของเกิดแก่เจ็บตาย ไม่อยากมีอะไรเข้ามาก็เรียกว่าสอดแทรกหรือว่าเพิ่มเติมจากจุดที่มันสมควรจะเป็นไป ฉะนั้นในส่วนของ วรุตายกตัวอย่างเรื่องของแม่ของวรุตาเอง เธอก็อยู่ในสภาวะแบบนี้เหมือนกัน เราก็ต้องตัดสินใจปล่อยให้เธอไปตามวาระที่มันสมควรจะเป็นไป เราจะไม่ยื้อแม่แบบ รักแบบเขาเรียกว่ารักแบบเห็นแก่ตัวรักให้แม่แบบทรมานอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักเราก็ต้องเขาเรียกว่าแยกแยะให้ถูกต้องว่าเรารัก เขาแล้ว เขามีความสุขไหม หรือว่าเราความรักของเราทำให้เขาเกิดเป็นทุกข์ ก็สำหรับลูกๆทุกๆคนวรุตาเข้าใจอยากให้แม่อยู่ แต่แม่อยู่แล้วมีความสุขหรือไม่ หรือว่าเรามีความสุขแท้จริงไหม ที่เห็นสภาพแม่อยู่ในสภาพแบบนั้น ก็ฝากคิดแล้วก็ ฝากถึงลูกทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสในจังหวะที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ในขณะที่ท่านยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยังสามารถกินได้เที่ยวได้ ยังสามารถที่จะ เอ่อ ไปทำกิจกรรมกับลูกๆได้ ก็อยากให้ทุกคนคว้าโอกาสทองอันนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าวันเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสูญไปดับไป มันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองค่ะ วรุตาก็ต้อง เอ่อกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ปรารถนาให้ทุกท่านได้มีความสุขในทุกๆวัน และขอให้ทุกท่านได้มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย